ข้อที่สองค่ะอันนี้ช็อกโกแลตดูอะไรดูอะไร
โอ้โห ดูไบ เพิ่งพูดไปเองพี่บอกเลยพี่พี่ไม่ชอบครั้งแรกที่พี่กินคือพี่รู้สึกว่าข้างในมันเหมือนขี้ช้าง
สองร้อยบาท
สูงกว่านี้ค่ะ
สี่ร้อยยี่สิบบาทครับ
ยังไม่ใช่ค่ะขึ้นอีก
ห้าร้อยห้าสิบ
อุ้ยเกือบถูก
ห้าร้อยแปดสิบเก้าบาท
อ่ะอีกนิดนึงอีกนึงให้ครั้ง
โอเคโอเค
นิดนิดนึง
ร้อยสามสิบสองบาท
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
แนะนำตัวค่ะ
สวัสดีครับชื่อสมัครครับก็ประวัติการทำงานอายุ ยี่สิบสอง ปีครับจบจากมหาวิทยาลัยม.กรุงเทพครับคณะเอ่อ
ถ้าหมูกรอบเนี่ยฮาเลยนะ
โอ้ยไปแล้วสิ สวัสดีครับวันนี้ทายราคาอาหารสุดไวรัล อี พี สอง ครับทุกคน
เราเคยทำไปแล้วนะครับตอนแรกนะครับใครยังไม่ดูไปดูได้นะครับ
ตอนที่เราทำตอนนั้นคือสามเดือนที่แล้วค่ะ
สามเดือนที่แล้วอ๋อ
อ่าอาหารก็น่าจะแบบ
เปลี่ยนไป
เปลี่ยนไป
ความไวรัลของอาหารเนี่ยมันเกิดขึ้นตลอดเวลา
อาหารที่คิดว่าไวรัลตอนนี้
ช็อกโกแลตดูไบเทปนี้ถ่ายไว้นานแล้วนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนนะช็อกโกแลตดูไบกำลังมาเหมือนกำลังเป็นกระแสเขาแบบว่าตัวไส้มันแปลกใหม่ครับมันมีเส้นคูนาฟ่ามันกรอบๆ
อ๋อนี่ไงเออช็อกโกแลตดูเบตอะอะไรดูไบ
ดูไบ
ดูไบอะจะบอกคูเวตไม่ใช่จะไปคูเวตมันมันอันเดียวกัน
โอ้เกือบเกือบไม่ทัน
ป้านีกุ้งที่บรรทัดทองโหแถวยาวมากเพิ่งไปเองแล้วก็แฟนพี่เขาไปเห็นมาใน TikTok แล้วพอไปถึงนี่คือแบบคนเยอะจริงๆอร่อยมากๆอย่าบอกนะมันมี
คิดว่าวันนี้เราเอาป้าดีกุ้งแช่น้ำปลามาไหมคะ
ดีนะอยากกินอร่อยจริง
โอเคค่ะ เหมือนเดิมราคาที่เราเอามาทานวันนี้ก็คือเป็นราคาเต็ม ไม่รวมโปรโมชั่น ไม่รวมแบบส่งฟรีอะไรทั้งสิ้น
ได้ครับ
ราคาเต็มอืม
โอเค
โอเคค่ะ เริ่มเลยไหมคะ
เริ่มเลยครับ
ข้อที่หนึ่งค่ะ อันนี้เรียกว่าไส้กรอกแดงโคตรกรอบนะคะ จากร้านชื่อว่าถังถังค่ะ รสชาติที่เอามาให้พี่เหว่งลองชิมวันนี้เป็นต้นตำรับนะคะ จริงๆร้านเขาว่ามีหลายรสชาติให้เลือกเลยค่ะ แต่ว่าก็คือเอารสเบสิกมาให้ชิมละกัน
ตัวแพคเกจจิ้งคล้ายๆถังเหมือนกับเกี๊ยวกรอบครั้งที่แล้วเลยนะครับถังเดียวกันแล้วก็เปลี่ยน label พวกนี้นะครับผมแล้วก็ข้างบน แล้วก็รับประกันความกรอบเหมือนเดิมแน่นอนนะครับ
ถ้าดูก็เป็นเหมือนแบบเอ่อ เอส เอ็ม อี ที่พัฒนาไส้กรอกที่เป็นทอดอ่ะให้แบบมันเป็นชิ้นยาวๆ ทอดแบบเป็นลักษณะเป็นเฟรนช์ฟรายเลยมี texture มีการตัดแบบเฟรนช์ฟรายแล้วก็ปรุงรสมาจากในรูปดูดีมากนะครับ
มีซอสมาให้นะครับแล้วก็มีงาหรือเปล่า
ข้าวคั่วค่ะ
ข้าวคั่วแล้วก็พริกป่น วิธีกิน ดูดีมาก แล้วไงอ่ะใส่ซอสแล้วก็เขย่า
โอ้ไม่ไม่น่าต้องขนาดนั้นเอาจิ้มเอาดีกว่าจิ้มเอาดีกว่า
ไม่ใช่เหรอ อ๋อจิ้มเอานะครับ
กลิ่นเป็นไงคะที่ดมเมื่อกี้
กลิ่น ไม่ถึงขนาดหอมนะเอาตรงๆเลย
เดี๋ยวผมจะชิมเปล่าๆก่อนแล้วเดี๋ยวน้ำจิ้มเดี๋ยวจะตามมานะ อือหือ อ๋อเกือบได้เลยไม่ทายแล้วอร่อยแล้ว
อืม นี่ไม่ใช่ไส้กรอกไม่เหมือนไส้กรอกมันเหมือนขนมไอ้ขนมเด็กอะขนมที่เรากินอะข้าวเกรียบคือรสชาติไม่เหมือนที่ที่คิดนะตอนแรกนึกว่าจะเป็นแบบว่ากรอบนอกนุ่มในอ๋อไม่ใช่เว้ย
แต่กรอบจริงไหมคะ
กรอบจริงกรอบมากกรอบทุกอนูอะกรอบทุก texture อะ
คือมันมันอร่อยนะแต่ว่าด้วยขบวนการทำอาจจะทำให้รสชาติของไส้กรอกแดงมันตกลงไป
อือหืออร่อยไส้กรอกมันจะเค็มๆน้ำจิ้มเขาจะหวานๆแล้วก็มีความหอมหอมข้าวคั่วกับพริกครับ
พอจิ้มซอสไก่เนี่ยมันก็มีความหวานเพิ่มเข้ามาจากที่ตัวไส้กรอกแดงเนี่ยมันจะเค็มๆนิดนึง
นี่ไส้กรอกจริงปะเนี่ยเขาทำยังไงอะ
จริงจริง
จริงเหรอเธอไปดูโรงงานเข้ามาเหรอ
โอ้
อร่อยดีน้ำจิ้มอร่อยดี
อันนี้ผมทายราคาได้เลยใช่ไหม
ได้เลย
ที่ทายราคาอันนี้คือ สามพันห้า มันอร่อยอ่ะมันแบบเฮ้ยมันคุ้มค่าทุกคนหยอกเล่นนะหยอกเล่นนะยังไม่นับนะร้อยหกสิบบาท
ยังไม่ใกล้เคียงเลยค่ะอันนี้ราคาเต็มเลยนะเอาราคาเต็มเต็มเลย
ร้อยเก้าสิบบาท
สูงกว่านี้ค่ะ
สองร้อยสามสิบบาททุกคน
ต้องขึ้นอีกค่ะ
สองร้อยสี่สิบเก้าบาท
ยังไม่ใช่ค่ะขึ้นอีก
สามร้อยยี่สิบบาทครับ
สามร้อยสิบห้าบาทครับ
สามร้อย
ถูกต้องสามร้อยสามร้อยค่ะ
อื
แต่ว่าเราได้มาในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาท
ม อ๋อได้ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเป็นช่วงลดนะครับ
เอานี่ตั้งเหมือนบอร์ดเกมเขาต้องห้ามเลย
โอ้โหนี่คุ้มนะเนี่ยแล้วทำไมจะไม่ซื้อกินล่ะครับซื้อกินนะทุกคนครับอร่อยมากครับ
เค้กเหรอ
โอเคไปต่อค่ะข้อที่สองค่ะ
My God
อันนี้ช็อกโกแลตดูไบค่ะพี่เติ๊ดน่าจะคุ้นเคยเป็นอย่างดี
เคยกินแล้ว
<laughs> อันนี้ช็อกโกแลตดูอะไรดูอะไร
โอ้โห ดูไบ เพิ่งพูดไปเองไม่เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยพี่บอกเลยพี่พี่ไม่ชอบครั้งแรกที่พี่กินคือพี่รู้สึกว่าข้างในมันเหมือนขี้ช้าง
ช็อกโกแลตดูไบนะคะจากร้าน The Rolling Pin ค่ะบอกก่อนว่าไส้ข้างในเขาคือถั่วพิสตาชิโอ
ครับ
ซึ่งร้านเขามีขายแบบช็อกโกแลตทั้งสามแบบเลยก็คือ dark chocolate milk chocolate และ ruby chocolate ค่ะแต่ว่าที่เราซื้อมาวันนี้เป็น dark chocolate
ตุ๊กให้กินตอนที่กำลังคิดใหม่ๆอ่ะตุ๊กแบบว่าให้ลองกินแล้วพี่ไม่รู้พอกินเข้าไปปุ๊บอ่ะแล้วมันข้างในไส้มันเขียวๆแล้วเป็นเหมือนหญ้าหญ้าฝอยอ่ะ
แค่แบบว่ารูปลักษณ์เฉยๆใช่ไหม
ไม่ชอบ texture ของมันตรงไส้ด้วยปริมาณที่เยอะของมันแล้วล่าสุดตุ๊กเอามาให้กินพี่พูดเป็นช็อกโกแลตคูเวต
<laughs>
แต่ล่าสุดที่กินพี่บอกเลยยี่ห้อนี้เลยตุ๊กเพิ่งให้กินเลยเป็นแท่งแม่งอาจารย์นี้เลยด้วยมั้งเนี่ยเป็นแท่งอย่างเงี้ยใช่ไหม
ยี่ห้อนี้ยี่ห้ออะไรคะ
ยี่ห้อนี้เลย โลโลปินอ่ะ เอ้า
ทำไมคะทำไม
อุ้ยอันนี้แหละที่ เหมือนครั้งแรกคืออย่างนี้ ที่บอกเหมือนยี่ช้างอ่ะ
ว้าว โอ้โหเป็นไงรูปหัวใจให้ดูนี่ก่อนนะ แล้วก็ข้างหลังเป็นแบบนี้นะ
เวลาแบบในใน TikTok ถ้าอยากจะแบบว่ารีวิวเขาต้องหักอย่างนี้แล้วก็เปิดไส้ดูอย่างนี้แล้วทุกคนก็จะ ว้าว
หักก็หักกันนี้ฮะ
ใช่ค่ะ
นี่ไงเนี่ย เหมือนเดิมเลยในความรู้สึก
อร่อยอยู่แล้วอันเนี้ยอันนี้คือฮิตมากเลยนะอยู่ๆนึกว่าจะไปอยากกินแล้วไปกดซื้อนี่หาไม่ได้นะครับคนแย่งซื้ออันเนี้ยถ้าคนชอบพิทาชิโอนะครับแนะนำเลยเพราะว่านี่คือพิทาชิโอแน่นๆเลยนะครับ
อืมอร่อยครับช็อกโกแลตไม่หวานมากมีความเป็นถั่วถั่วพิสตาชิโอแล้วก็มีความกรอบของเส้นคูนาฟ่าครับผม
เส้นอะไรนะคะ
คูนาฟ่า
เฮ้ยข้างในอร่อยนะ อืม อร่อยกว่าครั้งแรกที่กินอ่ะ
พี่อันนี้พี่เหว่งรู้ไหมนะว่าไส้ข้างในมันคืออะไรนะ
พิทาชิโอไง นี่ไง
แล้วก็เส้นอะไรนะคะพี่หมัก ไม่ใช่
เอ้ยเอออยากรู้ว่าเส้นมันคืออะไรอ่ะ
มันคือเส้นอะไรคะ คุณอาฟ้า
คุณอาฟาคุณอาฟาสัญญาคุณอาฟาเหรอ
ไม่ใช่คุณากร
อะไรอ่ะเส้นใยเหรอ เส้นเหมือนมีกรอบแต่เส้นเล็ก อ๋อเหรอกูว่าครั้งแรกทำไมมันฝังใจเพราะว่าเราไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้พอกินเข้าไปปุ๊บอะมันรู้สึก texture กับพอเห็นแบบเฮ้ย ตกใจ ร้านนี้ทำอร่อยขนมอร่อยของมีราคากินรู้เลยช็อกโกแลตอย่างดีตัวพิทาชิโอก็คือของดีแล้วก็ตัวอะไรนะหมักไฟอะไรคุณากรนะ คุณอาฟ้าเนี่ยก็คือของดี
ทายราคาเลยดีกว่าครับราคาอยู่ที่ สี่ร้อย
เพิ่มอีกค่ะ
แปดร้อยเก้าสิบ
โอ้โห
อ๋อเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ห้าร้อยยี่สิบ
เพิ่มอีกค่ะ
ห้าร้อยห้าสิบ
อุ้ยเกือบถูก
ห้าร้อยเก้าสิบบาทครับ
อุ้ยใกล้มากลงอีกแบบนิดเดียวจริงๆ
ห้าร้อยแปดสิบเก้าบาท
อ่ะอีกนิดนึงอีกนึงให้ครั้ง
โอเคโอเค
นิดนิดนึง
ห้าร้อยแปดสิบ
ห้าร้อยเจ็ดสิบบาท
ถูกต้องค่ะห้าร้อยเจ็ดสิบบาทไหม่
นี
เฮ้ย แม่งเอ้ยขึ้นนิดเดียวกูโอ้โห เฮ้ยแต่พี่เก่งนะมีใครทายถูกปะ
ไม่ไม่ไม่ใกล้เท่าพี่เหว่งอ่ะ หนึ่งหนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม
กินมาหลายแบบแล้วนะ The Rolling Pin เนี่ย
มีเดาเดาเพราะว่าเคยซื้อมาทำเองแล้ววัตถุดิบแพงแพงมากเพราะว่าช็อกโกแลตแพงแล้วก็ตัวไส้ที่เอามาทำก็แพงเหมือนกันเพราะว่าเครื่องปั่นที่บ้านกลิ่นไหม้ขึ้นมาเลยอืม
ก็ถ้าใครไม่ชอบของ The Rolling Pin ก็ลองไปซื้อไก่หมักดูนะครับหน้าตาเหมือนกัน เอาไหม อ๋อซื้อของเขา Rolling Pin ดีแล้ว
ไปต่อค่ะข้อที่สามค่ะ
อันนี้คือ
อันนี้คือปังกรอบเนยหนึบ
Always Dagi thank you กันเดกี้อ่ะ
ดูข้างหน้าดูข้างหน้าไว้
ก็ตะกี้
Always Bakery ตัว B ตัว B ปังกรอบเนยหนึบค่ะจากร้าน Always Bakery ค่ะรสที่เราเอามาให้พี่หมักลองชิมวันนี้นะคะเป็นรสนมค่ะซึ่งในร้านเขาก็มีรสอื่นด้วยแหละในหนึ่งห่ออันนี้มีปังกรอบทั้งหมดยี่สิบชิ้น
โห เฮ้ยอันนี้ดูดีแล้วดูน่ากินมากคือเห็นห่อแล้วรู้เลยว่าอร่อยแน่นอนนะครับ
น่าจะเป็นวัยรุ่นทำอายุไม่เกินสามสิบ
โอ้โห เราทายขนาดนี้เลยใช่ไหม
ลองไป search ดูเลยถ้าไม่ใช่บอกเลยนะแต่คิดว่าเป็นเป็นวัยรุ่นที่มี passion
อุ้ย ดูดีนะเนี่ยนี่มีน้ำตาลเคลือบปะ เป็นกระดาษ มี มีกระดาษเคลือบ
กินเพลินมากแล้วก็ หอมเนยนะครับเหมาะกับการกินแบบตอนเช้าตื่นมาเอามาสักห่อหนึ่งอย่างเงี้ยให้พออยู่ท้องนะครับหอมอร่อย
หนุบจริงขนมปังกรอบเนยข้างบนจะหนึบหนึบหวานนิดเดียวหอมเนยน้ำหอมขนมปัง
texture ของเนยเหมือนเอ่อขนมขนมลูกอมอะที่เป็นเป็นนมอะแล้วก็แบบเคี้ยวอะ
หวานไหมคะ
หวานแต่ไม่มากหวานแบบ หวานแบบหวาน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขนมปังกรอบหอมไม่แปลกใจเลยว่าขายดีอืมอร่อยดี
ขายราคาได้เลยไหม
ได้เลยค่ะถ้าราคาต่อห่อค่ะพี่สมัครคิดว่าเท่าไหร่คะ
อืม เอาห่อไหนห่อนี้หรือว่าห่อนี้
ห่อใหญ่ห่อใหญ่
เนาะโอเค
หนึ่งสองสามสี่นี่ชิ้นนะห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สิบซองยี่สิบชิ้น
สิบซองนะครับ ขายซองละยี่สิบมั้ง
สองร้อยห้าสิบบาท
แพงไปค่ะลงมาอีก
สองร้อยบาท
ลงลงลงมาอีกค่ะลงมาอีก
ร้อยแปดสิบ
ลงอีก
เอาบวกค่า packaging นะครับแต่ว่ามันมันดูไม่มันดูเกินร้อยไงด้วย packaging ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบบาทครับ
โอ้ยเกือบขึ้นอีก
ถ้าร้อยสามสิบบาทเลขไม่ค่อยสวยเลยอะ
มันต้องร้อยสามอะไร
ร้อยสามสิบสองบาท
อันนี้สวยแล้ว
ร้อยสามสิบเก้าบาทครับ
ถูกต้องค่ะร้อยสามสิบเก้าบาทต่อหนึ่งห่อ่ค่ะ
นี สองครั้งเท่านั้น
โอ้ร้อยสามสิบเก้าบาทโอเค
โอ้ยไม่แพงนะโอเควัตถุดิบอาจจะไม่แพงมากขนมปังอาจจะไม่แพงมากแต่ว่าพี่ไม่รู้ว่าเนยเป็นยังไงอ่ะแต่มันหนึบๆเพราะต้องผสมอะไรสักอย่างให้มันแบบเกาะได้ขนาดนี้นุ่มๆอ่ะแต่ตัวถุงเนี้ยไม่น่าถูกมากนะเออพี่อาจจะเข้าใจผิดเองอ่ะตัวขนมปังไม่น่าแพงมือพี่อาจจะพี่หรูไปปกติกินของแบบราคาสูงเลย
โอ้
เข้าเปล่า
ไม่แพงครับพกตอนเดินทางพกอะไรได้ไปไหนไปไหนกินได้คือเหมือนถ้าอยู่บ้านอ่ะเอาอันเนี้ยตั้งไว้บนแบบว่าที่รองเอาไว้บนโต๊ะกินข้าวอะไรเงี้ยแบบหยิบกินเล่นได้แบบง่ายๆ
เฮ้ยพอบอกร้อยสามสิบเก้าบาทรู้สึกว่าราคายอดเยี่ยมเลยนะครับไม่ถูกไปไม่แพงไป ดูดีตั้งราคาดีครับ
โอเคไปต่อข้อที่สี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
นกพิราบเหรอ ไม่ใช่
ข้อที่สี่อันนี้เป็นไก่ต้มน้ำปลานะคะจากแบรนด์ซูเปอร์เอค่ะอันนี้เราเวฟมาให้พี่เติ๊ดแล้วก็คือให้พี่เติ๊ดดู packaging จากรูปที่เราขึ้นให้ก็ได้นะคะอันนี้เป็นไก่ต้มทั้งตัวค่ะในถุงเขามีน้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้ด้วยนะคะทานง่ายมากแค่ฉีกซองเข้าไมโครเวฟห้านาทีเองหาซื้อได้ง่ายมากค่ะทั้งห้างสรรพสินค้าช่องทางออนไลน์
ไก่อะไร ไม่ใช่
ไก่แจ้
ไก่อะไรอ่ะนี่
ไก่อะไรอ่ะ
หมายถึงโตยังโตยัง อายุเท่าไหร่นี่
น่าจะประมาณ
ถึงแก่กรรมแล้วนี่
สี่เดือนประมาณเดาไม่รู้
เขามาแห้งๆงี้ไม่ได้มีน้ำอะไรมาให้ใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
เฮ้ยอันนี้สยองเหมือนกันนะหั่นให้พี่ก่อนได้ปะ แล้วแต่คนไงโอเคไก่ต้มน้ำปลานะครับผมอาจจะรู้สึกสบายใจมากกว่าถ้ามาเป็นชิ้นไก่แบบนี้นี่ตอนนี้ดูน่ากินเลยนะอย่าเอาข้าวสวยร้อนๆมาเลย
โอ้ พี่ไม่ค่อยชอบ ลักษณะตัวตัวหนังแบบนี้เท่าไหร่เป็นส่วนตัวไปถึงส่วนตัวนะไม่ชอบหนังหยุ่ยๆงั้นพี่จะลองแยกกินหนังกับลองเนื้อแล้วกันนะ
บอกเพิ่มเติมนิดนึงก็คือจริงๆไก่ต้มน้ำปลามันมีขายหลายร้านมากเลยหลายแบรนด์แต่ว่าที่เลือกแบรนด์นี้ก็คือคิดว่าเผื่อคนดูอยากซื้อไปลองมาทานใช่ใช่มันน่าจะหาง่ายที่สุดอะไรเงี้ย
อยากลองใช่ไหม เออสีชอกเหลืองๆแบบดีอ่ะเคยทำไก่ต้มปลากินเหมือนกันดำแบบใส่ซอสเยอะไปอ่ะปรุงไม่ปรุงไม่เป็น เฮ้ยอร่อยจริง
ไก่ไก่เปล่าๆเป็นไงบ้างคะอันนี้ยังไม่ได้จิ้มน้ำจิ้มเลยใช่ไหม
ใช่ไก่เปล่าๆจะออกเค็มๆหน่อยแล้วก็เนื้อนิ่มหนังนิ่มมาก
โอ้โห ยอดเยี่ยมเลยอร่อยเค็มๆกลิ่นน้ำปลากำลังดี
อืม
อร่อยก็คือโดยรวมๆนะเนื้อนุ่มมากแล้วก็ตัวน้ำปลาเนี่ยแทรกซึมเข้าไปอย่างดีถึงตัวกล้ามเนื้อของเขาเลย เดี๋ยวผมจะลองกินส่วนไบเซ็ปของเขาดูนะครับ คอเลสเตอรอลเขาเลยพุ่งไป
เค็มๆไม่หวานเท่าไหร่
หวานหวานด้วยไหม
ไม่ดูหวานวะ เฮ้ยอร่อย
อือหืออร่อย
น้ำจิ้มเป็นไงคะ
อร่อย
เผ็ดปะ
ไม่เผ็ดน้ำจิ้มไม่รู้น้ำจิ้มอะไรเป็นเปรี้ยวๆหอมๆน้ำจิ้มอะไรเนี่ยซีฟู้ดเหรอ
ซีฟู้ดค่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ถึงเครื่องครับอร่อยเลยทายราคาดีกว่า เออ โหไม่ถึงร้อยมันจะถูกไปไหมนะมาเป็นตัวขนาดนี้
สี่ร้อยยี่สิบบาทครับ
ยังไม่ถูกค่ะแพงไปเยอะเลยลงมาอีก
ของอร่อยขนาดนี้นะ
ร้อยยี่สิบบาทครับ
ขึ้นอีกค่ะ
ร้อยเก้าสิบบาทครับ
ยังไม่ใช่ค่ะขึ้นต้นด้วยเลขสอง
จริงป่ะ
สองร้อยเก้าสิบบาทครับ
อุ้ยเกือบแล้ว
ไก่ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้าบาท
อุ้ยถือว่าถูกแล้วกันสองร้อยหกสิบค่ะ
<laughs> ไม่ได้แข่งนะ
แต่ขึ้นตารางคะแนน
ซื้อครับเอาเพิ่มอีกสอง
เดี๋ยว คิว อาร์ code ให้ใช่ไหม
ได้ครับสแกนเลยเฮ้ยดี
โอเคนะเข้าใจว่าสิ่งเนี้ยสมมติว่ามีเทศกาลกินเจไม่ใช่สิ ไม่ใช่ อ๋อมีเทศกาลกินเจแล้วหากินไม่ได้เราเราไม่กินเจ
ตรุษจีนเหรอตรุษจีน
เออตรุษจีนอะไรอย่างเงี้ยเวลาแบบไหว้เจ้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ซื้อห่อนี้มาแล้ววางตุ้มมันก็สะดวกดีเสร็จแล้วก็ไปทานต่อได้เลยนะครับ
โอเคค่ะพี่เติ๊ดสรุปให้นิดนึงค่ะแล้วก็วันนี้ชอบอะไรมากที่สุดคะ
ปิดคลิปแล้วใช่ไหม สองอันที่แบบมาคู่กันคือไก่น้ำปลากับ The Rolling Pin ครับ
พี่ชอบไก่ว่ะไก่โคตรอร่อย
อันที่ชอบที่สุดไก่ต้มน้ำปลาครับช็อกโกแลตดูไบก็ชอบนะแต่คือเราชอบกินหวานแต่เมื่อกี้เป็น dark choc ใช่ไหมก็เลยชอบไก่ต้มน้ำปลามากกว่าเพราะไก่ต้มปลาเค็มเออมันก็ต้องเค็มเนี่ยไก่ต้มน้ำปลา
สรุปนะครับก็คลิปนี้เป็นอาหารไวรัลครั้งที่สองแล้วถือว่าทุกคนที่ทำให้มันเกิดไวรัลคลิปขึ้นมาเนี่ยพวกคุณตาแหลมมากที่กินไปทั้งหมดอร่อยทุกอย่างแล้วราคาก็อย่างที่เห็นผมทายเกือบถูกเกือบทุกอันชอบไหนไปซื้ออันนั้นนะครับตามแอปสีต่างๆที่คุณสนใจ
เราก็อยากจะเอาแบบอาหารที่แบบไวรัลอยู่ในโซเชียลมามาเล่นกันเรื่อยๆมาทายราคาเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดว่าใครมีร้านอะไรแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยครับสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
เทพลีลา เทพลีลา